อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้คุณหญิงก็มาทำงานนะ มาออกทัวร์นี่ก็ไม่ได้ออกทัวร์มาเอ่อสักพักนึงแล้วสำหรับทัวร์ในประเทศนะ วันนี้ก็จะพาลูกค้าไปเที่ยวนครนายก ประเด็นวันนี้เอาฮังเลมาด้วย นี่ นี่ฮังเลอยู่นี่ อ่ะ ฮังเล ดูฮังเลหน่อยคิ ฮังเลครับ อ่ะ นะยังเช้าฮังเลก็นอนอยู่ แต่ว่าเกือบมีงานงอกนะ เพราะว่าคือตอนแรกคุณหญิงกะว่าจะเอาฮังเลไว้บนรถบัสแต่วันนี้ก็คือลูกค้าเยอะหน่อยก็จะเป็นหนึ่งบัสหนึ่งตู้ พอดีว่าเอาขึ้นรถบัสแล้วก็มีเรื่องที่แบบไม่รู้ก็คือว่าเอ่อคนขับรถบัสเนี่ยเขาจะถือเขาไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงอะขึ้นรถ เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ เออ แต่ว่าคุณหญิงไม่ได้เช็คกับ กับเอ่อรถมาก่อน แต่ยังดีว่าเรามีรถตู้ไม่งั้นคงต้องเรียกน้าหยามารับฮังเลกลับบ้านแน่ๆเลยนะ นี่ ตอนนี้ลูกค้าก็ลงทะเบียนกันอยู่ไปละ เดี๋ยวค่อยมาอัพให้ดูเรื่อยๆ วันนี้ฮังเลจะไปเที่ยวนครนายกไปแล้วค่ะ